กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จนะครับวัดระฆังอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับเพื่อนๆลักษณะนะครับของเนื้อพระ ก็มีการปรีรานนะครับก็คือแตกลายนั่นเองนะครับ พระนี่ค่อนข้างจะหนานะครับองค์นี้ <coughs> นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับพิมพ์ทรงที่หลวงวิจารณ์ท่านแกะถวายแด่สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับก็เป็นพิมพ์ช่างหลวงนั่นเองนะครับ พิมพ์นี้ก็มีเส้นแซมสองเส้นเหมือนกัน นะครับ แต่จะแตกต่างจากพิมพ์ที่แล้วนะครับพิมพ์ก่อนหน้านี้ นะครับที่พุทธศิลป์พิมพ์ทรงขององค์พระนะครับ ขนาดนะครับบวบล่ำแขนต่างๆเนี่ยนะครับ พระพักตร์ พระเกศนะครับแตกต่างกันนะครับ แต่ที่เหมือนกันนะครับก็คือรูปแบบการงอกนั่นเองนะครับที่เหมือนกันทั้งสององค์นะครับ พิมพ์นี้ <coughs> มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เส้นบังคับพิมพ์ด้านขวามือด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมก็ตัด เพื่อนดูสิครับเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์อยู่บริเวณนี้ก็ตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์เลยนะ พิมพ์เนี้ยเส้นบังคับพิมพ์นะครับ โยนะครับเห็นไหม เอียง <coughs> ก็เกิดจากการตอนที่กดพระหรือยกพระขึ้นจากแม่พิมพ์ก็ได้นะครับ รูปแบบแบบนี้ มันไม่แน่นอน นะครับ แต่ใจหลักสำคัญที่สุด เราก็ต้องดูที่ นะครับรูปแบบการงอกของเนื้อผงปูนนะครับ พระพิมพ์นี้วรรณะสีสันวรรณะแบบนี้นะครับก็ผสมน้ำว่านแล้วก็น้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับ แล้วเนื้อพระนี่ออกไปทางโซนแกร่งนะครับ แห้งแข็งแล้วก็แกร่งด้วย เมื่อเราขยายเนื้อขึ้นมาดูเพื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับของเนื้อผงปูน เห็นไหมครับ แห้งจัดปลีราน เนื้อนี่แข็งแล้วก็แกร่ง <coughs> นะครับ แต่ในลักษณะความ แข็งแล้วก็แกร่งนะครับ ก็มีรูปแบบของความเหี่ยวย่นและก็งอกด้วยนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนื้อปูน เหี่ยวย่นไหมครับ เหี่ยวย่นแล้วก็งอกเห็นไหมครับแม้แต่พระเนื้อแกร่ง เห็นไหมครับงอกเป็นเม็ดเป็นโผดในจุดกลอนงอกไหมครับงอกเหมือนกัน แล้วบริเวณที่ มีความเหี่ยวย่นเยอะเพื่อนๆดูสิครับเห็นไหมครับ เหี่ยวย่นแล้วก็งอก ไล่มาเลยนะครับบางจุดที่เหี่ยวอย่างเดียวไม่งอก <coughs> นะครับก็มีเห็นไหมครับเนี่ย เนื้อพระนะครับส่วนที่เรียบตึงก็มีส่วนที่เหี่ยวก็มี นะครับ พระเนื้อแกล่งแตกลายงา นะครับ พระเก๊นี่สามารถทำเลียนแบบได้นะครับทำเลียนแบบได้ง่ายด้วย แต่ที่ทำเลียนแบบไม่ได้ก็คือรูปแบบที่การงอกนะครับของเม็ดปูนดิบเนี่ย นะครับในพระของเก๊ที่ทำเลียนแบบไม่มีนะครับไม่มีผมส่องมาเยอะนะครับ เห็นมาหลากหลายรูปแบบนะครับหลากหลายสีสันด้วย นะครับ แต่ก็ไม่มีรูปแบบการงอกและความหดเหี่ยวเนื้อผงปูนนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำเก๊ใหม่ครับ ทำเก๊ยังไม่ได้ <coughs> เกินแปดสิบปีนะครับ เห็นเพื่อนดูสิครับเห็นไหมครับส่วนที่เรียบตึงก็เรียบตึงก็มีนะครับส่วนที่เหี่ยวหดแห้งเหี่ยวย่นและก็งอก เห็นเพื่อนจำให้ดีนะครับ เนื้อพระที่แตกลายงาเนี่ยนะครับหรือลายไข่นกประหลอดหรือลายสังกะโลก็แล้วแต่ นะครับ เพื่อนๆต้องดูที่รูปแบบการงอกนะครับถ้าแตกลายงาอย่างเดียวเนี่ย ไม่มีลักษณะการงอกของปูนดิบเนี่ย นะครับในจุดกร่อนในจุดเหี่ยวเนี่ยก็แสดงว่ายังใหม่อยู่นะครับยังใหม่อยู่ เมื่อเราส่องพินิจพิจารณาแล้วนะครับว่าไม่มีรูปแบบของการงอกเลยก็แสดงว่าเป็นพระใหม่นะครับเป็นพระใหม่ยังไม่เก่า เห็นไหมครับของเก่าต้องเหี่ยวย่นและก็งอกนะครับ เนี่ยไล่มาสิครับเพื่อนดูสิครับ เห็นไหมฮะเนื้อปูนนี่หดเหี่ยว ถึงจะปลีรานนะครับแต่ก็มีรูปแบบการงอกที่ชัดเจน นี่เห็นไหมครับ งอกมาเป็นเม็ดตุ่มๆเป็นผดเลยนะครับ ลักษณะการงอกเห็นได้ชัดนะครับเห็นได้ชัด เนี่ยดูในจุดกร่อนบริเวณนี้ เห็นไหมครับก็ยังมีรูปแบบการงอกเป็นปูนดิบ นะครับรูปแบบการงอกในจุดกร่อนนี้สำคัญนะครับเพื่อนเพราะว่าของเก๊มันทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ ของเก๊เนี่ยไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เหี่ยวย่นแล้วก็งอก อย่างที่ผมบอกนะครับจะงอกมากงอกน้อยเนี่ยนะครับพระแต่ละองค์รูปแบบการงอกของปูนดิบและปูนสุกไม่ใช่ว่าจะงอกเท่ากันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะงอกเยอะเหมือนกันนะครับในบางองค์ก็งอกน้อยเนื้อพระนี่แกร่งนะครับ แต่ก็มีรูปแบบการงอกของปูนดิบและปูนสุกที่ชัดเจนทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับหดเหี่ยวย่น งอก พระแท้จะไม่หนีสองสิ่งนี้นะครับส่วนที่ไม่งอกก็มีเห็นไหมครับเนี่ย <coughs> มีแต่ความหดแห้งนะครับ ปลีราน เห็นเพื่อนดูสิครับส่วนที่ไม่งอกก็มีนะครับเนี่ยบริเวณพื้นที่ที่ไม่งอกบนองค์พระเนี่ย แต่ก็มีความหดแห้งแล้วก็เหี่ยวย่นนะครับ เห็นเพื่อนดูสิครับรูปแบบการงอกในจุดกร่อนรอยปลีเนี่ย เพื่อนดูนะครับเห็นไหมจะงอกเป็นเม็ดเป็นผดไขว้กันอยู่นะครับ ในจุดกร่อนเหล่านี้เพื่อนๆนะครับ รูปแบบเหล่านี้ เป็นรูปแบบที่พระเกเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับทำเลียนแบบได้ยากมาก แต่ถ้าทำเก๊นำไปอบนะครับทำให้เนื้อปูนปลีรานทำได้นะครับทำได้ <coughs> ด้วยการใช้ความร้อนนะครับอบ เมื่อพระคายน้ำนะครับโดยกลไกของความร้อนที่เป็นตัวทำปฏิกิริยานะครับก็ทำให้เนื้อพระเนื้อปูนปลีรานนะครับ แต่ในเมื่อทำได้นะครับว่าปริรานแตกรานหรือลายไข่นกประหลอดนะครับ แต่ก็ยังไม่ก่อเกิดรูปแบบของปูนดิบนะครับ เพราะว่าทำเก๊ครับเนี่ยรูปแบบการงอกในจุดกร่อนรอยปริเหล่านี้นะครับไม่มีนะครับในของเก๊เนี่ย มันทำไม่ได้ นะครับ เห็นเพื่อนดูทีครับ เนี่ยงอกเห็นไหมครับ พระแท้ ให้เพื่อนจำลักษณะรูปแบบเหล่านี้นะครับเอาไว้ <coughs> ศึกษารูปแบบเหล่านี้นะครับพยายามจดจำนะครับ จดจำรูปแบบการงอกเนี่ยที่ชัดเจนนะครับ เนี่ยจดจำลักษณะเหล่านี้ นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเมื่อเพื่อนๆเนี่ยนะครับส่องพระเนื้อผงเนี่ยนะครับ ก็จะได้ดูรูปแบบเหล่านี้ได้นะครับว่าแท้หรือเก๊ใหม่หรือเก่านั่นเองนะครับ พิมพ์นี้เกศทะลุซุ้ม <coughs> มีติ่งหูทั้งสองด้าน นะครับ พุทธศิลป์เส้นติ่งหูเนี่ยด้านนี้จะคมชัด ด้านนี้อาจจะกร่อนไปแล้ว นะครับหรือกดติดไม่เต็ม ก็ไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้คนสร้างแม่พิมพ์เราเกิดไม่ทันนะครับก่อนที่เขาทำพระ กดพระพิมพ์นี้เราก็ยังไม่ได้เกิดนะครับ ไอ้พวกเซียนเก๊ทั้งหลายก็ยังไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะมาบ่งบอกได้ว่า ตำหนิในพิมพ์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> เพราะว่าพระนี่สร้างผ่านการเวลามานับเป็นร้อยห้าสิบปีขึ้นไปแล้วนะครับอาจจะผุกร่อนด้วยสภาพการใช้การเก็บก็เป็นไปได้หมดนะครับ แต่ใจหลักสำคัญนะครับ ที่ของเกมทำไม่ได้ที่เราสามารถที่จะนะครับ ศึกษาได้ชี้วัดได้นะครับ ก็คือรูปแบบการงอกนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะรูปแบบการงอกเหล่านี้นะครับที่สามารถบ่งบอกได้ ว่าพระองค์นั้นนะครับเก่าหรือใหม่นะครับสร้างมานานหรือยัง นะครับ เพื่อนๆก็จำลักษณะรูปแบบนะครับของ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับรูปแบบของเนื้อผงปูน นะครับ ที่มีความเก่า หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับแล้วก็งอกของปูนดิบ นี่คือนะครับพระแท้ อีกหนึ่งองค์นะครับ ด้านหลังนี้งอกเยอะเดี๋ยวผมจะให้ เพื่อนดูด้านหลังนะครับ และด้านหน้าเนี่ยปลีรานนะครับงอกน้อยเนื้อแกร่ง นะครับ แต่ด้านหลังนี่ถือว่า นะครับปูนดิบนี่งอกเยอะเหี่ยวย่นเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกัน เพื่อนๆดูนะครับรูปแบบความเหี่ยวย่นของเนื้อผงปูนนะครับด้านหลังนี่สวยงาม นะครับเนื้อนี่เป็นผลึกเลยนะครับเห็นไหมฮะด้านหลังค่อนข้างที่จะถึงน้ำมันตังอิ้วแต่ก็ นะครับอยู่ในรูปแบบของความเหี่ยวย่นนะครับของเนื้อผงปูนนะครับ เห็นไหมครับ รูปแบบการงอก รูปแบบความเหี่ยวเห็นไหมครับไม่มีตรงไหนที่จะมาเรียบตึงนะครับ เห็นไหมหดแห้งเหี่ยวย่นแล้วก็งอก เห็นเพื่อนดูสิครับ งอกเป็นริ้วเป็นเม็ดเป็นผดในจุดกร่อนต่างๆเนี่ยงอกเยอะมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อพระก็สวยด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะ งอกเยอะนะครับ ในรูปแบบของเนื้อผงปูนเพื่อนดูสิครับ สวยงามนะครับ เนี่ย หดแห้งเหี่ยวย่นแล้วก็งอก รูปแบบของพระแท้นะครับที่ดูง่ายสบายตาเลยนะครับ <coughs> รูปแบบพระแท้ที่ของเก๊เนี่ยทำเลียนแบบได้ยากนะครับ เห็นเพื่อนดูสิครับ ถ้าเป็นในสมาคมเก๊อีกนะครับที่เก๊หมดอ่ะพระแท้เนี่ย นะครับเพราะมันจำกัดพระให้น้อยลงนะครับ จำกัดพระให้มีจำนวนที่น้อยลง นะครับเพื่อโปรโมทขายนะครับพระของตัวเอง แต่ปัจจุบันนะครับ เขารู้กันหมดแล้วนะครับเพื่อนคนที่เช่าพระจ่ายตระกูลเนี้ยนะครับเขานำมาคืนกันหมด นะครับเพราะมันเป็นพระเก แล้วศึกษามวลสารนะครับรูปแบบของมวลสารเนี่ยผมไม่อยากจะชี้นำนะครับ เราดูเป็นองค์ประกอบได้นะครับ แต่พระแต่ละองค์เนี่ยนะครับจะมีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงหินเทาตามที่ไอ้พวกเซียนเก๊มันกำหนดนะครับมันไม่มีเหมือนกันทุกองค์หรอกนะครับ เพราะว่าถ้าพระสร้างเยอะแล้วนะครับจำนวนมวลสารก็จะน้อยลง ถ้าสร้างในวาระที่ครั้งละเป็นหมื่นเนี่ย นะครับถือว่าใช้มวลสารเยอะนะครับเป็นหมื่นองค์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าไม่มีเม็ดแดงเม็ดดำพระองค์นั้นจะเก๊นะครับ เพราะว่าในเมื่อเนื้อปูนนี่เก่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเห็นไหมครับ ความหดเหี่ยวย่น นะครับรูปแบบของการงอกในจุดกร่อนที่ชัดเจน เห็นเพื่อนดูสิครับ เห็นไหมครับเป็นไขเป็นใหญ่ งอกเล็กงอกน้อยนะครับ เต็มไปหมด เห็นเพื่อนดูสิครับเหี่ยวย่น งอก นะครับลักษณะการงอกรูปแบบเหล่านี้ก็เป็นรูปแบบของพระที่เก่าที่สร้างมาเป็นเวลานับร้อยกว่าปีนะครับ เพื่อนๆก็จำพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเอาไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับเพื่อดูเป็นตัวอย่างในการพิจารณาพระเนื้อผงต่อไปนะครับเพื่อน นะครับ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับเพื่อไว้ดูพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอนะครับ ก็ได้จำลักษณะพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเอาไว้แล้วก็ดูรูปแบบนะครับความเหี่ยวย่นนะครับ รูปแบบการงอกของ ปูนสุกและปูนดิบนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการศึกษาพระแท้ต่อไปนะครับเพื่อน เพื่อนๆที่ติดตามและรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ <coughs> ผมก็ก็อยากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ พระบางองค์นะครับบางพิมพ์เนี่ยที่ผมนำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมเนี่ยนะครับ บางบางองค์เนี่ยก็เป็นพระที่เป็นแฟนพระเครื่องทางบ้านนะครับเขาส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับบางท่านก็ต้องการที่จะปล่อยเช่าบูชานะครับ ถ้าในคลิปไหนนะครับที่ ผม นะครับบอกว่าพระพิมพ์นั้นนะครับ แฟนๆพระเครื่องเนี่ยนะครับเขาต้องการที่จะปล่อยเช่าเพื่อนๆก็พิจารณาได้นะครับเข้ามารับชมได้นะครับ เพราะว่าพระที่ผมนำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมนะครับเป็นพระแท้ทั้งหมดนะครับ แต่บางท่านเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็ถามกันมาเยอะนะครับในช่อง ไอ ดี ไลน์ นะครับทางช่องช่องทาง ไลน์ ถามกันมาเยอะนะครับว่า มีช่องทางไหนบ้างนะครับที่จะบางคนก็อยากปล่อยเช่าบูชานะครับก็มีเยอะก็อยากแบ่งปันนะครับ ก็ส่งกันมากันเยอะนะครับในคลิปไหนนะครับที่ผมนำมาบรรยายแล้วก็นะครับ บอกว่าเจ้าของก็ต้องการที่จะปล่อยเช่านะครับพระพิมพ์นั้นองค์นั้นเพื่อนๆก็ นะครับเข้าไปดูได้แล้วก็ติดต่อมาได้ที่ช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนะครับส่งมาเลยนะครับ แล้วก็ ส่งให้เบอร์โทรมาด้วยนะครับ ผมก็จะให้เจ้าของพระเนี่ยเขาติดต่อนะครับพูดคุยกันเองนะครับ โดยผมเป็นแค่คนกลางนะครับคนกลางในการนำเสนอในการนะครับพิจารณาให้แค่นั้นเอง นะครับ เพราะว่าพระแท้นะครับที่ผมนำมาเนี่ยเป็นพระแท้ทั้งหมดนะครับ เป็นพระแท้ที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างไว้ทั้งหมดนะครับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ พระที่ <coughs> เพื่อนๆแฟนพระเครื่องทั้งบ้านนะครับเราไม่ได้เล่นราคาหลักแสนหลักล้านนะครับ เล่นกันอย่างสบายใจเพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังของแท้มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นหลักพันหลักหมื่นก็เช่าได้นะครับเราจะไม่กำหนดพระที่เป็นหลักแสนหลักล้านนะครับ ในการนำมา โปรโมทเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่ต้องการปล่อยเช่าเนี่ยในหลักพันหลักหมื่นเองนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากจะได้ พระสมเด็จวัดระฆังของแท้เนี่ยนะครับถ้าองค์ไหนที่ผมนะครับ บอกว่าองค์นี้เจ้าของก็ต้องการปล่อยเช่านะครับเพื่อนๆก็ แคปรูปหน้าจอนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาที่ช่อง ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับแล้วก็ให้เบอร์โทรไว้ด้วย ผมจะให้ติดต่อกับเจ้าของเขานะครับเพื่อคุยตกลงนะครับต่อรองกันเอาเองแต่พระช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับไม่เกินหลักแสนนะครับไม่เกินหลักแสนนะครับ หลักพันหลักหมื่นต้นๆหลักหมื่นปลายๆนะครับแต่ถ้าคุณตีราคามาเป็นแสนนะครับผมจะไม่ลงให้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ พระแท้นี่มีเยอะนะครับพระแท้มีเยอะมีมากมายหลายแม่พิมพ์นะครับเราไม่จำเป็นต้องนะครับตั้งราคาที่สูงนะครับถ้าท่านอยากปล่อยเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ ขอโปรโมท <coughs> ให้นะครับบอกขอบอกก่อนผมก็จะไม่นำเสนอให้นะครับ แต่ถ้าอยู่ในราคาที่ หลักพันหลักหมื่นนะครับเราก็จะโปรโมทให้เพราะว่าเพื่อนๆบางคนนี่เขาต้องการที่จะเช่าบูชาพระเครื่องเนี่ยนะครับ อ่าเขาอยากเขาศรัทธาเนี่ยนะครับเขาไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกนะครับ แล้วพระแท้ก็มีเยอะไม่จำเป็นต้องเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าพระพิมพ์ไหนนะครับที่ผมโปรโมทนะครับและที่ผมบอกว่าเจ้าของก็จะปล่อยเช่าเนี่ยเพื่อนๆก็แคปรูปแล้วก็ส่งภาพ ส่งมาทางช่อง ไอ ดี ไลน์ นะครับทางช่องทาง ไลน์ ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ก็เจรจากับเจ้าของกันเอาเองนะครับ จะต่อรองกันเท่าไหร่นะครับยังไงก็ไปคุยกันเอาเองผมจะเป็นสื่อกลางให้แค่นั้นนะครับเป็นสื่อกลางให้เราไม่มีส่วนได้เสียนะครับผมบอกตรงเลยว่าเราไม่มีส่วนได้เสียนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ฝากแฟนๆพระเครื่องทุกท่านช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็นำพระแท้อีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ของหลวงวิจารณ์เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อเนี่ยแตกลายงา นะครับ ก็บ่งบอกถึงความเก่าที่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามีรูปแบบการงอกนะครับในรอยปริรอยแยกที่ชัดเจนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ